สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ชมบันไดไม้ไผ่นะครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ราคาไม่แพงนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็สูงขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ ตัวข้างๆก็จะเป็นขนาดเดิมนะครับ ก็จะยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ ส่วนตัวใหม่ครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ ใหญ่ใหญ่มากครับ แล้วก็ความสวยก็สวยงามครับ แขวนผ้าได้หลายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ วันนี้จะลงสินค้าวันนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์หรือว่าช่วยทางร้านออกแบบได้นะครับ โดยส่งผ่านทางอีเมลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่างไม้ไผ่ด้วยนะครับ ไม้ไผ่คุณภาพสูงนะครับ ดูเนื้อไม้กันครับ สวยงามธรรมแบบธรรมชาตินะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ